มมติว่าตรงเนี้ยเราติดนานติดนานนะ
ค่ะ
น้องขวัญเหยียบทั้งคลัตช์เหยียบทั้งเบรกเมื่อยโอเคครับ
ใช่ค่ะ
ก็เข้าเกียร์ว่างก่อน แล้วดึงเบรกมือครับอันนี้เบรกมือนะไม่ต้องกดปุ่มนะดีมากดึงได้เลยโอเคเท้าซ้ายปล่อยจากแป้นคลัตช์เท้าขวาปล่อยจากแป้นเบรกวางทั้งสองเท้ากับพื้นได้เลย ผมสมมุตินะว่า เราจะเลี้ยวขวาออกไปตรงทางแยกตรงนี้นะครับเท้าขวาของน้องขวัญเท้าขวาเหยียบเบรกก่อน
ค่ะ
เหยียบไปเยอะๆหน่อยนึงแล้วก็ลดเบรกมือลงครับ ดึงด้ามเบรกขึ้นมานิดนึงแล้วกดปุ่มดีมากครับลดเบรกมือลงไปให้สุดนะครับแล้วก็เท้าซ้ายเหยียบแป้นคลัตช์ให้สุดครับแป้นซ้ายคือแป้นคลัตช์เหยียบให้สุดแล้วก็เข้าเกียร์หนึ่งครับน้องขวัญ โอเค มองขวาอีกทีนึงไม่มีใครมองซ้ายอีกทีนึงไม่มีใคร
ไม่มี ไม่มี
เราจะปล่อยเท้าขวาออกมาจากแป้นเบรกก่อนไม่ได้เพราะถ้าปล่อยเท้าขวาออกมาจากแป้นเบรกแล้วรถจะไหลถูกต้องเพราะฉะนั้นที่ถูกต้องต้องปล่อยเท้าซ้ายออกมาจากแป้นคลัตช์ค่อยๆยกทั้งเท้าซ้ายออกมาจากแป้นคลัตช์อย่างช้าๆให้รถมีกำลังโอเคแค่นี้รถสั่นเหมือนกำลังจะไปแล้วเท้าซ้ายหยุดนิ่งดีมากครับเท้าขวาซ้ำมองซ้ายซ้ำไม่มีใครโอเคเท้าขวายกออกมาจากแป้นเบรกเลยครับแล้วรถก็จะไปเลยยกเลยครับยกให้หมดเลยดีมากครับอ่ามองขวามองซ้าย
รถจะไหล ค่ะ ค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มีใครดีครับ รถ ข้ามฝั่งมาอีกฝั่งด้านบนเพราะฝั่งด้านบนก็คือเป็นถนนที่เราเลี้ยวขวาออกมาแล้วจะต้องอยู่ ถนนด้านบนตรงนี้นะโอเคครับถือว่าทำได้ดีมาก แล้วบังเอิญสมมติว่ารถมาหยุดโอเคพอรถมาหยุดเป็นการหยุดที่ระยะสั้นๆก็เหยียบคลัตช์เหยียบเบรกนะครับสมมติรถมาหยุดแล้ว มองขวาไม่มีใครมองซ้ายไม่มีใครโอเคครับก็ ให้ปล่อยคลัตช์ออกมาอย่างช้าๆจนรถสั่นเหมือนทำท่าที่จะไปแล้วพอสั่นแล้วเท้าซ้ายหยุดนิ่งเท้าขวายกโอเคอันนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าเท้าซ้ายไม่นิ่งนะครับเท้าซ้ายไปยกออกมาจากแป้นคลัตช์ต่อก็เลยทำให้รถกระตุกดับถ้ารถกระตุกดับปุ๊บเปลี่ยนมาเป็นเกียร์ว่างก่อนนะครับปิดแอร์ด้วยนะครับแล้วก็สตาร์ทรถใหม่แล้วก็เหยียบคลัตช์ให้สุดเข้าเกียร์หนึ่งนะครับโอเควิธีการก็คือปล่อยเท้าซ้ายก่อนนะอย่าปล่อยเท้าขวาก่อนถ้าปล่อยเท้าขวาก่อนเนี่ยรถจะไหลลงไปข้างหลังเลยปล่อยเท้าซ้ายออกมาให้รถสั่นมีกำลังนะครับเหมือนทำท่าจะไปเท้าซ้ายหยุดนิ่งนะครับมองด้านซ้ายมองด้านขวาไม่มีใครเท้าซ้ายหยุดนิ่งเท้าขวายกเลยนะครับรถก็จะออกไปได้เลย นะครับ โอเคครับ นะครับ ก็เพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วลองไปฝึกใช้ดูนะครับ สวัสดีครับ